เพราะท่านบอกว่าการแผ่เมตตาเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วอ่ะ เราอะได้ ไม่ใช่ใครได้หรอก ได้เมตตาไง ใหม่ๆก็ได้น้อยๆเนี่ยพอนานเข้านานเข้ามันมีความรู้สึกเวลาแผ่ไปเนี่ย มันมันก็พิสูจน์ได้แล้ว
คำว่าแผ่บ่อยๆของหลวงตาเนี่ยครับ คือเราต้องแผ่ยังไงคือต้องเห็นใครก็ต้องสัพเพให้หรือว่ายังไงอะไร
แล้วแต่นะเวลาสวดเราก็แผ่นะ สวดเนี่ย
อ๋อขณะที่สวดอยู่
แผ่ แผ่คนที่เรารู้จัก
การแผ่ก็คือการนึกไป
ใช่
ขณะที่เราสวดมนต์
สวดไปด้วยนึกไปด้วยไงแผ่ไปด้วย มันก็เอาบุญไปอ่ะ
อืม ครับ
เวลาเราสวดบุญมันเข้ามาอยู่แล้วเนี่ยพลังงานแล้วก็ แทงออกไปตาม คนรู้จัก เดี๋ยวเขาก็ฝันเห็นเรา
ครับ อ่ะและอย่างขณะที่เราใช้ชีวิตประจำวันนะครับหลวงตาเราจะทำยังไงให้เราเคยชินกับการแผ่เมตตา
ถ้าถามถามดีมากนะ
ครับ
ถ้าทุกทำซะตอนนี้นะ ยืนเดินนั่งนอนอยู่ตรงนี้ ตรวจไปด้วยบันทึกบุญไปด้วยพิจารณาไปด้วยหรือถ้ามันเบาก็ปล่อยมัน
อืม
ปล่อยมันเบาไปเลย
ครับ
ถ้ามันคิดนู่นคิดนี่คิดถึงบุญไป
อ๋อ
เนี่ยอริยบททั้งสี่เพราะไม่มีงานทางโลกแล้วเนี่ย
ครับ
สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญไปเรื่อยๆนะ กินนอนสวดมนต์นะ ใช้เวลาหน่อย ใช่ไหมล่ะเออ ชินไหม ชินในอนาคตสิบยี่สิบปีข้างหน้าเนี่ยมันทำเอง มันทำทางไหนอะตาหูจมูกลิ้นกาย จากรูปรสกลิ่นเสียงที่เราเห็นนะ ทีนี้บุญก็เข้าเข้าเข้าออกตลอด มันเข้ามาเพราะบุญมันอยู่ทั่วโลก ทั่วทั่วแผ่นดินเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้เอาไปด้วย <laughs> โพธิสัตว์ที่สร้างบารมีเวียนว่ายตายเกิดเหมือนเราเนี่ย ท่านก็ไม่ได้เอาไปด้วย <laughs> ท่านทิ้งไว้ไว้รวม มานะทุก ก็สังเกตเวลาเราไปไหนเนี่ย เราจะเข้าใจเอ้ยตรงนี้มัน ใครมาทำใหม่ๆทิ้งพลังงานใหม่ๆไว้เนี่ยถ้าละเอียดละเอียดไปมันก็ไม่รู้แล้ว ถ้าเราฝึกละเอียดเข้าไปมันก็จะย้อนได้นะย้อนย้อนย้อน มันเป็นความรู้สึก
ครับ แล้วถ้าเกิด